ในมือของผมตอนนี้นะครับ คือเจ้า HP OmniBook Ultra Flip 14 นะครับ ที่เป็นโน้ตบุ๊กที่สามารถ flip ออกมาแบบ สามร้อยหกสิบ องศาอย่างนี้ได้ครับ และที่สำคัญเลยก็คือเขามีปากกาครับ ที่พร้อมที่จะขีดเขียนวาดต่างๆ และปากกาตัวนี้เนี่ยสามารถเก็บที่ข้างเครื่องอย่างนี้ได้แบบสบายๆเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT นะครับ ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ Intel เขามาแรงมาก เปิดตัวโน้ตบุ๊กยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้ยี่ห้อนั้น และเป็นตัว ซี พี ยู รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เป็นตัว Intel Core Ultra ไฟว์ ในรหัส สองสองหก วี นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาใส่มาในโน้ตบุ๊กที่เป็นของทาง HP ครับ ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยเป็น HP OmniBook นะครับ เหมาะสำหรับสายทำงานสายที่แบบว่าต้องการการพกพาไปไหนมาไหน ต้องการเครื่องที่แบบน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ เครื่องนี้ หนึ่งจุดสามสี่ กิโลเท่านั้น และที่สำคัญเลยก็คือวัสดุครับเขาออกแบบมาได้พรีเมียมมากนะครับ คือถ้าสมมติเราลองดูดีไซน์กันอ่ะ มันเป็นดีไซน์ที่แบบดูเรียบหรูดูแพงนะครับ โลโก้ HP ที่เรียกว่าด้านนี้ HP ผม flip เข้ามาด้านนี้ ก็ยังสามารถอ่านได้เป็นตัว บี พี เฮ้ย ไม่ใช่ อันนี้มันคือ HP นะครับ อ่ะแล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับ พอเขามีปากกาตัวนี้มาให้เนี่ย ต้องบอกเลยว่าเขาเป็นโน้ตบุ๊กที่สามารถทำแบบ touch screen ได้นะครับ สามารถ touch screen สามารถกด สามารถเปิดไฟล์อะไรต่างๆเนี่ยผ่านปลายนิ้วมือของเราได้นะครับ หรือแม้กระทั่งถ้าสมมุติคุณบอกว่าไม่อยากใช้เป็นโน้ตบุ๊กโหมดนะครับ คุณสามารถใช้เป็นในส่วนของตัว tablet mode ก็ได้ คุณสามารถถืออย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้มันเป็นเหมือนกับแท็บเล็ตสามารถใช้งานได้แบบค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ หรือจะเป็นแบบเต็นท์โหมดวางในรูปแบบของอย่างนี้ สามารถใช้งานได้แบบค่อนข้างสะดวกนะครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขามีฟีเจอร์ฟังก์ชันหลากหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว เอ ไอ นะครับที่เขามีการ built in มาให้ ตรงนี้จะมีโลโก้ เอ ไอ เลย แล้วก็มีในส่วนของตัวปุ่ม Copilot นะครับที่คุณสามารถเรียกเจ้าตัว Copilot เนี่ยออกมาใช้งานนะครับ ก็จะมีตัวหน้าต่างแท็บของตัว Microsoft Copilot ออกมาเลย เพราะว่า ซี พี ยู ที่เขาใส่มาเนี่ยมันเป็น ซี พี ยู รุ่นใหม่แล้วนะครับที่มันมีในส่วนของตัว เอ ไอ นะครับใส่มาให้เรียบร้อย ซึ่งเครื่องตัวนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยนะครับว่าค่อนข้างน่าสนใจมากสำหรับสายพกพาสายทำงานเนื่องจากขนาดของเครื่องครับ หนึ่งจุดสามสี่ กิโล หน้าจอ สิบสี่ นิ้ว แล้วเป็นหน้าจอที่มีความละเอียดแบบ สาม เค นะครับ ตัวนี้จอ สาม เค ความละเอียด สองพันแปดร้อยแปดสิบ คูณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ และความสว่างของตัวหน้าจอของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อย nit ด้วยกันนะครับ อัตรา refresh rate เนี่ยปรับได้สูงสุดแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แล้วคุณลองสังเกตดูไหมครับว่าสีสันของจอตัวนี้เนี่ยมันดูสวย มันดูเงา มันดูสุดยอด เพราะนี่คือหน้าจอแบบ OLED นะครับ ที่ให้ในเรื่องของค่าสีเนี่ยตรงแบบระดับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม กันเลยทีเดียวนะครับ คือสีมาแบบสุดเลยสวยเลยนะครับ สีมามาดีแบบมาดีแบบมาดีมาดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวคีย์บอร์ด พอมันเป็นแบบไซส์ สิบสี่ นิ้วเนี่ย อันนี้เราต้องยอมรับนะครับว่าเขาจะไม่มีในส่วนของตัว numpad มาให้ ก็จะเป็นแบบคีย์บอร์ดแบบไซส์ที่เราสามารถพิมพ์งานใช้งานพกพาอะไรต่างๆ ได้ทั่วๆไปนะครับ ปุ่ม power อยู่ตรงนี้สีฟ้าๆดูเก๋ดีนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวเขียนตรงนี้นะครับว่า OmniBook Ultra แล้วก็มีสติกเกอร์ Intel Core Ultra ไฟอยู่นะครับ และมีการ Certify ด้วยว่าตัวนี้เนี่ยคือเวอร์ชัน Evo Edition นะครับ เออ ก็เอาเขาดิเรียกว่ามันเป็นตัวเต็ม มันเป็นตัวแรง มันเป็นตัวโหดที่ประหยัดไฟมาก เพราะ ซี พี ยู ตัวนี้กินไฟแค่ สิบเจ็ด วัตต์เท่านั้นนะครับ แต่การ์ดจอเครื่องนี้นะครับ ไม่ธรรมดานะจ๊ะ เขามาพร้อมกับตัว Intel Arc ที่เป็นตัวรหัส หนึ่งสามศูนย์ วี นะครับ ที่มีค่า ที จี พี เนี่ยสูงถึง สามสิบ วัตต์นะครับ ที จี พี การ์ดจอเนี่ยสูงกว่าตัว ที จี พี ซี พี ยู ไปเรียบร้อยแล้ว และผมต้องบอกเลยว่าความแรงของตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยเล่นเกม Triple A ได้นะจ๊ะ บางเกม แต่เดี๋ยวเราไปลอง test กันดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะอ่ะแต่ทีนี้ เรามาดูในเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อกันนะครับ ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยถ้าเรามองผ่านๆเนี่ยจะเห็นแค่ว่ามันมีแค่แจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับที่เอาไว้ใส่หูฟังธรรมดาไมโครโฟนธรรมดานะครับ แต่ถ้าเราลองมองดูดีๆ มีคำว่า สิบ กิกนะครับ เพราะพอร์ต ยู เอส บี Type C เนี่ยเขาจะอยู่ตรงมุม ตัวเครื่องเนี่ยมันจะเป็นการตัดมุมนะครับ และก็เอาพอร์ตเนี่ยมาซ่อนเอาไว้ ดังนั้นเวลาที่คุณอยากจะชาร์จแบตเตอรี่ คุณสามารถเสียบตัวตรงนี้เสียบพอร์ตตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งด้านขวามือนะครับ ก็จะมีช่องตัว Thunderbolt นะครับ มีมาให้ หนึ่ง ช่อง แล้วก็ Thunderbolt ตรงมุมเครื่องมีมาให้อีกทำให้เวลาที่แบบเราพับเก็บเครื่องครับ เราจะมองดูว่าเฮ้ย มันไม่มีพอร์ตเลยนะ เฮ้ย มันดู clean มันดูเรียบร้อยมากเลยนะ หรือแม้แต่กระทั่งเวลาที่คุณใช้ในรูปแบบของเต็นท์โหมดนะครับ คุณจับอย่างเงี้ย คุณอยากจะชาร์จแบตด้านบน คุณอยากจะชาร์จแบตมุมด้านล่าง สามารถทำได้ อันนี้คือค่อนข้างสะดวกสบายมากๆนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องผมลืมบอกไปเลย เขามีในส่วนของตัวกล้อง Full เอช ดี มาให้ด้วยนะครับ เป็น Full เอช ดี นะจ๊ะ แล้วเป็นแบบ ไอ อาร์ Camera ซึ่งตัวนี้เนี่ยความชัดระดับ เก้า ล้านพิกเซล ถือว่าค่อนข้างชัดมาก เพราะปกติที่โน้ตบุ๊กผมรีวิวทั่วไปเนี่ยสองล้านพิกเซล สามล้านพิกเซล ตัวนี้ได้ เก้า ล้านพิกเซล ปากกาเป็นแบบแม่เหล็กแปะที่จอตรงนี้ก็สามารถแปะได้ แปะที่สันเครื่องตรงนี้ก็สามารถแปะได้นะครับ ซึ่งปากกาตัวที่เขาแถมมาให้เนี่ย มันเป็นปากกาที่เป็นแบบชาร์จผ่าน ยู เอส บี Type C ดึงออกมาปุ๊บ จะมีช่องให้ชาร์จนะครับ แล้วก็ปิดตรงนี้ก็สามารถใช้งานต่อได้ Windows Windows มีลงมาให้เรียบร้อยเป็นตัว Windows สิบเอ็ด Home นะครับ มีในส่วนของตัว Microsoft Office Built-in มาให้ทั้งหมดนะครับ พวกตัว Wi-Fi เจ็ด ก็ใส่มาให้ Bluetooth เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องตัวนี้แบตอึดโคตรๆครับ หกสิบสี่ วัตต์อาวเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเราไปลองแกะด้านหลังเครื่องดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ไปชมกัน เปิดฝาหลังออกมานะครับ จะเจอกับพัดลมระบายความร้อนจำนวน สอง ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็ตัว heat pipe ของเขาเนี่ยจะมีทั้งหมด สอง เส้นนะครับ ซึ่ง heat pipe เนี่ยมันจะแบ่งเป็นด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ และก็จะมีในส่วนของตัว heat sink อยู่ทางด้านหลังเนี่ยสองก้อนด้วยกันนะครับ ซึ่งตัวเครื่องตัวนี้แรมจะเป็นแรม onboard นะครับ ก็คือเขาฝังมาไว้เลย ซึ่งจะมีความจุอยู่ที่ สิบหก กิก แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ บัสความเร็วสูงสุด แปดพันห้าร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์เลยนะจ๊ะ พร้อมทั้งในส่วนของตัว เอ็ม ดอท ทู ครับเขาจะมีอยู่ทางด้านขวามือใต้พัดลมนะครับ ซึ่งตรงนี้จะใส่ความจุมาที่หนึ่งเทราไบต์เป็น Gen โฟร์ นะครับ ส่วนแบตเตอรี่บอกไปแล้วนะครับ จะอยู่ที่ หกสิบสี่ วัตต์อาวด้วยกัน ก็ถือว่าเครื่องตัวนี้ให้สเปคมาก็น่าจะเพียงพอต่อการใช้งานแล้ว คือถามว่า สิบหก กิกเพียงพอไหม มันไม่ใช่โน้ตบุ๊ก gaming มันเล่นเนี่ยใช้งานทั่วๆไปเนี่ยเหลือกินเหลือใช้อยู่แล้ว เอางี้ดีกว่า เราไปลอง test กันดูครับว่าเครื่องนี้แรงจริงไหมกับตัว Intel Core Ultra ไฟว์ สองสองหก วี ตัวนี้ ก็โดยสเปคเครื่องนี้นะครับ ก็เป็น ซี พี ยู รุ่นล่าสุดอย่างที่บอกไปนะครับ ตัว Intel Core Ultra ไฟว์ นะครับ ในรหัส สองสองหก วี ซึ่งตัวนี้จะเป็น codename Lunar Lake แล้วนะครับ Max ที ที พี ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สิบเจ็ด วัตต์เท่านั้น เรียกได้ว่า พี ซี เปิดตัว สองร้อย ซีรีส์โน้ตบุ๊ก สองร้อย ซีรีส์ก็มาเลยนะครับ และในส่วนการทำงานตัวนี้เนี่ย core การทำงานนะครับจะเป็น สี่ P Core สี่ แอล พี Core รวมกันเป็นทั้งหมด แปด thread ด้วยกันนะครับ ความเร็วตรงนี้ก็ถ้าอ่านจากตามโปรแกรมตัวนี้ P Core สูงสุดจะอยู่ที่ สี่จุดห้า กิกะเฮิรตซ์ด้วยกันนะครับ ตัวเมนบอร์ดรองรับ PCIe Gen ห้า เรียบร้อย แรมจะเป็น ดี ดี อาร์ ห้า สิบหก กิกนะครับทำงานแบบ Dual Channel ก็คือสี่คูณสามสิบสอง นะครับ เป็นแรมของทาง Samsung ในส่วนของตัวความแรงอันนี้บอกตรงถือว่าแรงมากสำหรับโน้ตบุ๊กสายประหยัดพลังงาน Single Thread เนี่ย หกร้อยหกสิบแปด ครับ Multi Thread เนี่ย สี่พันสามร้อยยี่สิบเอ็ด แต้มนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติเราลองมาเทียบกับ ซี พี ยู อย่างเช่นตัว Core Ultra เจ็ด ที่เป็น หนึ่งร้อย ซีรีส์นะครับ เราจะเห็นว่าคะแนนเกือบจะเรียกว่าสูสีใกล้เคียงมากนะครับ แต่อย่าลืมนะ ตัวนี้ Ultra ห้า นะ แต่ Multi Thread เนี่ยก็จะแพ้ หนึ่ง ครึ่งหนึ่งนะครับ ด้วยจำนวน core ที่มันแบบ สิบหก core กับ แปด core นะครับผม แต่ถ้าเกิดเราลองเอาไปเทียบกับอย่าง ไอ เซเว่น Gen สิบ ที่กินไฟมหาโหดมากกว่าตัวนี้นะครับ เราเห็นว่าคะแนน Single Thread แรงกว่าไปเรียบร้อยแล้ว ส่วน Multi Thread เนี่ยก็ ถ้าเป็น ไอ ห้า Gen สิบ โน้ตบุ๊กเครื่องนี้แรงกว่าแน่นอนนะครับอ่ะในส่วนของตัวการ์ดจอครับก็ยังคงเป็นในส่วนของตัวที่เขามี built-in มาให้ด้วยนะครับในส่วนตรงนี้ซึ่งโปรแกรมเนี่ยมันยังอ่านค่าไม่ถูกต้อง มันจะต้องมีcodename รหัสบอกเดี๋ยวผมขึ้นเป็นซับไว้ให้สำหรับในส่วนของตัวการ์ดนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว เอส เอส ดี ครับตัวนี้จะมีความจุอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์นะครับ read อยู่ที่ หกพันหกร้อยสิบห้า write อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ random สี่ เค ตัวนี้จะอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด แล้วก็ write ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ถือว่าเป็น เอส เอส ดี ที่ค่อนข้างแรงมากได้ถึง เจ็ดสิบแปด เลยนะครับ และในส่วนของตัวโปรแกรมอย่างเช่น Geekbench หก นะครับ ตัวนี้ Single Core หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก Multi Core อยู่ที่ เก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ด แต้มนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Cinebench สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตัว Multi Core ของเขาเนี่ยได้ถึง สี่ร้อยสามสิบหก นะครับ แล้วก็ Single Core ของเขาเนี่ยได้ที่ เก้าสิบแปด โน้ตบุ๊กสายทำงานถึง เก้าสิบแปด นี่ไม่ธรรมดา แล้วก็ในส่วนของตัว Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม นะครับ Multi Core อยู่ที่ แปดพันสิบสี่ นะครับ แล้วก็ Single Core ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก แต้มด้วยกันนะครับ พร้อมทั้งในส่วนของตัว V-Ray สำหรับใครที่แบบอยากจะเอาไปทำงานพวกออกแบบอะไรต่างๆ SketchUp นะครับ V-Ray ตัวนี้คะแนนอยู่ที่ ห้าพันสิบ แต้มด้วยกันนะครับ พร้อมทั้งในส่วนของตัว พี ซี Mark นะครับที่เป็นตัว Time Spy เนี่ยได้คะแนนที่ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม แต้ม ถือว่ากราฟิกเนี่ยอยู่ในระดับกลางๆ ใช้งานทั่วๆไปนะครับ ไม่ได้ถึงขั้นแบบเล่นเกมได้หวือหวาเนาะถ้าคะแนนประมาณนี้ และในส่วน Fire Strike ครับจะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบสาม แต้มครับ Port Royal อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด แต้ม ส่วน Steel Nomad นะครับจะอยู่ที่ หกร้อยหกสิบเอ็ด แต้มครับ และในส่วนของตัวคะแนน ซี พี ยู Profile นะครับ Max Thread ของเขาเนี่ยสูงถึง ห้าพันห้าร้อยเก้า แต้ม ส่วน หนึ่ง Thread เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบสี่ แต้ม เอาจริงๆ ผมมองว่ามันเป็น ซี พี ยู ที่กินไฟต่ำแต่ได้ performance per watt ที่ค่อนข้างสูงมากนะครับ ทีนี้เรามาลองดูคะแนนรวมทั้งระบบดีกว่า กับโน้ตบุ๊กเครื่องเล็กๆ สายบางเบาที่เขาบอกว่าเป็น เอ ไอ นะครับ ก็ หกพันเจ็ดสิบแปด แต้ม อันนี้ถือว่าแรงมากเมื่อเทียบกับโน้ตบุ๊กที่ไม่ได้มีการ์ดจอแยก เพราะปกติเนี่ยถ้าไม่ได้มีการ์ดจอแยก ซี พี ยู แรงคะแนนจะอยู่ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย แต้ม อันนี้ได้ทะลุ หกพัน แต้มกันเลยทีเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองทำงานกันดูดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันบ้างไป ลองมาดูในเรื่องของการตัดต่อบ้างนะครับโน้ตบุ๊กบางๆเบาๆ เครื่องเล็กๆ สมัยนี้ตัดต่อได้สบายต่อให้ไม่มีการ์ดจอแยกในการ encode ในการถอดรหัสนะครับ ตัวนี้มันรองรับได้แบบสบายๆอยู่แล้ว ผมจะลอง skip ข้ามนะครับ อ่ะปุ๊บ แล้วก็กด play เล่นได้ทันทีนะครับ อ่ะ skip ข้ามกด play มาเลย เรียกได้ว่าค่อนข้างเร็วถึงแม้ว่ามันจะเป็นโน้ตบุ๊กก็ตามทีนะครับผมเนี่ย อันนี้ถือว่าใช้งานต่างๆ ได้ค่อนข้างรวดเร็วใครที่แบบสายตัดต่อโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ยังสามารถตัดต่อได้สบาย เดี๋ยวเราจะไปลอง render กันดูนะครับว่าใช้เวลาการ render กับคลิป โฟร์ เค ที่มีความยาว สิบสาม นาทีเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ ก็สำหรับเวลาในการ render นะครับจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบแปด นาทีนะครับก็ผมตีไปว่า สอง ชั่วโมงแล้วกันสำหรับคลิปฟุตนี้ ถามว่า สอง ชั่วโมงทำไมผมเคยดูตัว Intel Core Ultra มันได้ประมาณชั่วโมงต้นๆ ไม่ใช่หรอ อย่าลืมนี่คือ Core Ultra ไฟว์นะครับ ถ้าสมมุติคุณอยากจะให้แรงมากกว่านี้ก็ไปตัว Core Ultra เซเว่น การ render ก็จะเหลือแค่ชั่วโมงต้นๆ เท่านั้นครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นเกมกันดูดีกว่าว่าเครื่องตัวนี้ไม่มีการ์ดจอแยกกราฟิก ทรี ดี จะโหดขนาดไหนไปชมกันครับ ลอง test กับเกม Wukong กันนะครับ ผมจะปรับเป็น Full เอช ดี Plus นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันสองร้อย เลยนะ ไม่ปรับแบบ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เพราะยุคนี้โหโน้ตบุ๊กขนาดนี้ควรจะต้องสัก Full เอช ดี ถึงจะกำลังดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Resolution ตัวนี้ อันนี้ผมขอบอกก่อนว่าเราจะไม่ปรับ XeSS เนื่องจากว่าถ้าเราปรับ XeSS เนี่ย มันจะยังไม่รองรับในส่วนของตัว Frame Gen นะครับ เราก็เลยจะใช้ในส่วนของตัว เอฟ เอส อาร์ แล้วเราลองแล้วเนี่ย เอฟ เอส อาร์ ได้เฟรมที่เยอะมากกว่านะครับ แล้วสามารถใช้ Frame Gen ได้ด้วยก็จะปรับ เอฟ เอส อาร์ บวก on Frame Gen นะครับ กราฟิก Preset เป็น Low เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันดีกว่าครับว่ามันจะวิ่งไหวหรือเปล่าสำหรับโน้ตบุ๊กสายทำงานเอามาเล่น Wukong ไปดูกัน เปิดมาครับ สี่สิบ กว่าเฟรม เฮ้ย เล่นได้นะ และถ้าสมมุติเพื่อนๆบอกว่าอยากจะเล่นให้มันได้ดีมากกว่านี้ คุณอาจจะไม่ต้องปรับเป็น Full เอช ดี Plus ก็ได้นะครับ อาจจะปรับเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ไปเลยก็ได้ มันก็น่าจะได้ frame rate เพิ่มมาสัก สามถึงห้า เฟรมนะครับ แต่ว่าเราจะมีขอบดำด้านบนล่างเพิ่มขึ้นอีกหน่อยนึง แต่ก็ได้ความลื่นมากกว่า ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นพอแบบพอเล่นได้ถูไถแล้วกัน แต่ถ้าสมมติเจอตีบอสเนี่ยผมมองว่าอาจจะมีอาการกระตุกเกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดไปลองกับเกมที่ไม่ใช่พวก Triple A คิดว่าน่าจะเล่นได้ดีมากกว่านี้ ก็เอาเป็นว่าลองมาดูในเรื่องของความร้อนกันดีกว่า การกินไฟนะครับตัว จี พี ยู เนี่ยใช้ไฟอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบ กว่าวัตต์เอง ส่วน ซี พี ยู เนี่ยมันไม่สามารถ detect ได้แต่โดยรวมทั้งเครื่องเนี่ยยังไงกินไฟน้อยอยู่แล้ว เพราะว่าตัวอะแดปเตอร์มันค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วก็ความร้อนของ ซี พี ยู เนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบเอ็ด องศาเท่านั้น การรันของ ซี พี ยู เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ frame rate ก็วิ่งมีช่วงตกมาอยู่ที่ต่ำต่ำกว่า สามสิบ เฟรมเหมือนกันเออก็ถือว่าการระบายความร้อนได้อยู่ การเล่นเกม Triple A ที่โหดๆอย่าง Wukong ผมคิดว่าน่าจะยังไม่ไหว เดี๋ยวเราไปลองดูสรุปเฟรมกัน Average Frame นะจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด เฟรมด้วยกันสำหรับเกม Wukong ไปกันต่อครับ ต่อมาลองดูกับเกม Forza Horizon ไฟว์ นะครับ เกมนี้เราจะปรับเป็น Full เอช ดี Plus เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยเราจะปรับเป็น XeSS แบบ Quality นะครับ เพราะว่าเกมตัวนี้ไม่มี Frame Gen สำหรับตัว เอฟ เอส อาร์ ดังนั้น XeSS จะได้ความแรงที่มากกว่านะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกราฟิกครับ เราจะปรับ Setting เป็นแบบ Very Low เรามาลองดูกันว่าแรงขนาดไหนครับ เปิดมานะครับ ห้าสิบหกสิบ เฟรม เอาอึ้งเหมือนกันนะสำหรับโน้ตบุ๊กสายทำงานกินไฟ สิบเจ็ด วัตต์ตัวกระจ้อยร่อยตัวนี้ ก็ถือว่าแรงสำหรับการเล่นเกมแนวระดับอ่า Triple A เกม Forza Horizon ไฟว์ ได้นะครับ ก็คือถ้าเราลองดู Wukong อาจจะไม่ไหว แต่เกมอื่นๆ ก็เล่นได้ คือต้องต้องบอกยอมรับกันตรงๆครับว่า Wukong มันเกมที่กินสเปคมากๆในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ถือว่าใช้ได้ อันนี้ถ้าสมมติคุณเอาไปเล่นอย่างเกมพวก Valorant พับ จี อะไรพวกเนี้ยเครื่องนี้ผมมองว่าเล่นได้สบายเลยนะ แล้วก็แน่นอนว่าถ้าสมมติมันเล่นเกมพวกนี้ได้อะการทำงานอะไรต่างๆอะคุณทำงานได้ฉิวๆอยู่แล้ว ต่อให้มันเป็นเครื่องบางเบาก็ตามทีอ่ะเอางี้เดี๋ยวเราข้ามไปดู frame rate แบบสรุป average กันเลยครับว่าจบที่เท่าไหร่ครับ ก็ได้อยู่ที่ หกสิบหก frame rate ด้วยกันนะสำหรับ average frame เกม Forza Horizon ไฟว์ เดี๋ยวผมพาไปยิง Valo กันต่อครับไป ต่อกับ Valo ครับ ปรับ พันเก้าร้อยยี่สิบคูณพันสองร้อย นะครับ จะปรับ สาม เค โชว์ก็กระไรอยู่ อ่ะไปกราฟิกคุณภาพ low เช่นเดิม เราเน้น frame rate เราไม่เน้นภาพสวยอยู่แล้วสำหรับเกม Valorant นะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะปรับภาพสวยกว่านี้ก็สวยได้นะครับ เพราะดู frame rate ครับ สองร้อย โอ้โห เพราะเอาจริงๆเกม Valorant น่ะมันเป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างอิงสเปคในส่วนของ ซี พี ยู ถ้า ซี พี ยู แรง frame rate จะเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ การ์ดจอแรงก็ได้เฟรม ซี พี ยู แรงก็ได้เฟรมสำหรับเกม Valo ยิ่งพอเป็น Full เอช ดี อ่ะ ซี พี ยู จะมีบทบาทมากยิ่งขึ้นก็นี่แหละครับ สองร้อย เฟรมนิ่งๆ เล่นได้แบบจริงจังเลยนะ frame rate drop ลงมาแบบแบบผมตวัดเร็วๆก็ หนึ่งร้อยหกสิบ เฟรม ซึ่งก็ยังเล่นได้นะครับโอ้โหเกือบ สามร้อย เฟรม แม่ใครที่แบบสายยิงปืน Valo เครื่องนี้เล่นได้สบายๆครับ แต่ผมเชื่อได้ว่าคนซื้อเครื่องนี้มาเน้นทำงานกันแหละครับ คงไม่เอาไปเล่นเกมกันหรอก
You like seeing me hurt, but I bet you ain't noticed that. Notice that.
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว HP OmniBook Ultra Flip สิบสี่ เครื่องนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าค่อนข้างน่าสนใจมากคือหนึ่งสิ่งที่ผมรู้สึกชอบเครื่องนี้คือความแรงอ่ะใช่มันแรงครับ แต่แบตเตอรี่ของเขาครับอึดมาก เพราะถ้าสมมติดูจากตอนที่ผมตั้ง Time Lapse ไว้ใช่ไหมครับ จะเห็นว่าเปิดวิดีโอ YouTube เปิดอะไรต่างๆไว้เนี่ย สามารถตั้งได้แบบยาวๆ คุณสามารถเอาไปใช้นอกสถานที่ได้สบาย และที่สำคัญเลยก็คือจำได้ใช่ไหมครับ พวกพอร์ตตัวนี้มันเป็นพอร์ตชาร์จที่เป็น ยู เอส บี Type C คุณสามารถใช้พวกอะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์มือถือที่รองรับ พี ดี ชาร์จชาร์จโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว body นะครับที่มันเป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับทำให้แบบผิวสัมผัสของเขาเนี่ยมันดูหรูหราไฮโซมากยิ่งขึ้นเวลาคุณใช้งานเนี่ยก็ค่อนข้างสะดวกและไม่ต้องกังวลนะครับว่าพอเวลาผม flip มาอย่างเงี้ยมือที่ไปจับปุ่มพวกเนี้ยมันจะกดไหมปุ่มคีย์บอร์ดเนี่ยมันจะยกเลิกการใช้งานอัตโนมัติทำให้เราใช้งานในรูปแบบของแท็บเล็ตได้สะดวกมากนะครับแล้วก็ปากกาที่แถมเนี่ยเขียนได้แบบเป็นเมาส์ก็ได้เป็น cursor อะไรต่างๆก็ได้ อันนี้ค่อนข้างดีมากๆ ก็ลองดูแล้วกันนะครับโดยราคาเครื่องของตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มันคือโน้ตบุ๊กและแท็บเล็ตในเครื่องตัวเดียวกัน ใครที่แบบว่าอย่างไงยังไงงานของเราเนี่ยก็ต้องใช้ในส่วนของตัวฝั่ง Windows นะครับโน้ตบุ๊กที่เป็นแบบ flip ได้ สามร้อยหกสิบ องศา ดูเหมือนกับแท็บเล็ตเนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์มากกว่าการซื้อแท็บเล็ตมาใช้งานอยู่แล้วนะครับก็ลองดูแล้วกันครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนรอบหน้าผมจะมีโน้ตบุ๊กอะไรเจ๋งๆมารีวิวอีกรอติดตามกันไปแล้วครับผมสวัสดีครับ